การทดลองของเรานะครับ อันนี้เป็นการทดลอง Magnetic field of Paired coils in Helmholtz coil นะครับ ก็จะเป็นการทดลองที่เอาไว้ เป็นการวัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับในขดลวดคู่นะครับแบบ Helmholtz นะครับ ซึ่งนักศึกษาก็จะทำการวัดค่าสนามนะครับ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับค่าทางทฤษฎีที่คำนวณได้นะครับ อ่าเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อ่าเริ่มต้นด้วยตัว ขดลวด Helmholtz นะครับ ก็จะเป็นขดลวดคู่นะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นขดลวดเดี่ยวสองชุดนะครับ ก็สมมุติว่าอาจารย์ตั้งว่านี่เป็นชุดขดลวด A ตัวนี้เป็นชุดขดลวด B นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่สองคู่อีมีด้วยกันอยู่หนึ่งคู่ มีอยู่สองขดนะครับ ซึ่งแต่ละขดนะครับ ก็จะมีจำนวนรอบของการพันขดลวดนะครับ ก็จะให้นักศึกษานับเอานะครับนับเอา แล้วก็รัศมีของขดลวดนะครับทั้งสองตัวก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอนทำการทดลองนะครับ ก่อนทำการทดลองให้นักศึกษานับจำนวนขดลวดนะครับ ว่ามันพันกี่กี่ขดนะครับ n เป็นเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนค่ารัศมีของขดลวดด้วยนะครับ ว่ามันเป็นเท่าไหร่ นอกจากนี้ก็เป็นระยะห่างระหว่างขดลวด A กับ B นะครับ ว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะครับให้นักศึกษาวัดค่ามานะครับ เพื่อเตรียมไว้สำหรับใช้ในการทดลอง อันนี้เป็นตัวขดลวดนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่เอาไว้จ่ายกระแสให้กับขดลวดนะครับก็จะเป็นส่วนตัวข้างล่างนี้นะครับ อันนี้เป็น power supply นะครับ จ่ายกระแสสูงได้นะครับถึง สิบห้า แอมป์ด้วยกันนะครับเอ้ยถึง ห้า แอมป์นะครับ โวลต์ maximum อยู่ที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ทีนี้ไอ้ตัว power supply ตัวนี้ก็จะจ่ายกระแสตรงนะครับ จ่ายกระแสตรงเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ กระแสตรง อ่า มันก็จะต้องต่อเข้ากับไอ้ตัวแอมมิเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้วัดค่ากระแสว่าตอนนี้กำลังจ่ายกระแสป้อนเข้าไปกับขดลวดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นไอ้ตัวแอมมิเตอร์ตัวนี้ก็จะต่อเข้าไปกับยังขดลวดที่เราต้องการจ่ายกระแสเข้าไปนะครับ ในการทดลองนะครับก็จะต้องใช้ การจ่ายกระแสเข้าไปทีละขดลวดอย่างเช่นถ้าเราจะวัดสนามแม่เหล็กของขดลวด A ก็ค่อยจ่ายกระแสเฉพาะขดลวด A นะครับขดลวด B ไม่จ่ายนะครับไม่จ่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะจ่ายแค่ A แล้วพอเราไปวัด B เราก็ไป จ่ายกระแสให้ B นะครับขดลวด B แล้วก็ค่อยวัดสนามนะครับ แต่ถ้าเราต้องการวัดค่าสนาม ของขดลวดแบบ Helmholtz นะครับ เราต้องจ่ายกระแสให้ทั้งสองขดนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการทดลองต่อไปนะครับ อ่าส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ซึ่งสำคัญมากเลยก็คือส่วนของ Tesla meter ตัวนี้เรียกว่าหัววัดนะครับ เป็นหัววัดแบบ axial pole นะครับ ก็คือวัดตามแกนนะครับ ทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ ต้องอยู่ถ้ามันถ้ามันมีทิศไหนนะครับ เราจะต้องหันไปของหัววัดให้อยู่ในทิศเดียวกันกับทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ อย่างเช่นตอนนี้อาจารย์กำลังดีไซน์ให้ขดลวด Helmholtz นะครับมีทิศ B นะครับพุ่งมาทางนี้นะครับพุ่งมาทางนี้นะฮะพุ่งมาทางนี้แล้วถ้าเราหันหัววัดชี้ตรงไปนะครับ ค่าที่อ่านค่าออกมาได้นะครับ บนเทสลามิเตอร์จะให้เป็นค่าเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทิศของหัววัดนะครับ ชี้ไปทางทิศเดียวกันกับทิศของสนามแม่เหล็กนะครับเช่น B มันพุ่งไปทางนู้นเราจะได้ค่าเป็นลบนะครับ ให้นักศึกษาสังเกตด้วยนะครับอ่าตัวทีนี้อันนี้เป็นหัววัดนะครับหัววัดก็จะต่อเข้ามากับไอ้ตัวเทสลามิเตอร์ไอ้ตัวนี้เป็นตัวอ่านค่าสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสอนวิธีการเซตค่าต่างๆนะครับอ่าส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นตัวยึดนะครับแล้วก็รางไม้บรรทัดนะครับก็เอาไว้วัดอ่านค่าตำแหน่ง ว่าตอนนี้หัววัดอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้เช็คทิศของสนามนะครับ ว่าสนามแม่เหล็กมีทิศไปทางไหนก็คือตัวเข็มทิศนี่เองนะครับเราจะค่อยๆมาเรียนรู้กันวิธีการใช้งานเครื่องเทสลามิเตอร์พร้อมหัววัดนะครับ อันนี้เป็นหัววัดนะครับหัววัดอ่าอันดับแรกนะครับให้นักศึกษาเสียบปลั๊กเครื่องเทสลามิเตอร์แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลัง จากนั้นให้นักศึกษาเซตมาที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือจะวัดสนามแม่เหล็กได้ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเทสลา สองร้อย ก็คือไม่เกิน สองร้อย มิลลิเทสลาคือค่า maximum มัน ถ้ามันเกินมันจะอ่ามันก็จะบอกค่าไม่ได้ อันนี้ สองพัน มิลลิเทสลานะครับ ให้นักศึกษาเซตไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็เลือกโหมดนะครับ ว่าจะเลือกโหมดว่าจะวัดค่าสนามแม่เหล็กแบบไหน อันนี้เป็นสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนกับเวลา ส่วนตัวข้างล่างเป็นสนามแม่เหล็กที่เป็นสนามแม่เหล็กที่มันนิ่งนะครับ ก็คือคงที่สนามแม่เหล็กคงที่ เราก็เลือกมาที่สนามแม่เหล็กคงที่นะครับ จากนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าค่ามันยังไม่เป็นศูนย์นะครับ ให้นักศึกษาทำการ set zero นะครับ set zero ให้มันค่าเป็นศูนย์ที่สุด มีวิธีเซตอยู่สองจุดนะครับ ก็คือจุดแรกอันนี้เป็นการเซตหยาบ ตัวนี้เซตละเอียดนะครับ ให้นักศึกษาลองปรับที่ตัวเซตหยาบก่อนนะครับ เพื่อให้มันเข้าสู่ศูนย์ที่สุด โดยที่ตัวเซตละเอียดให้ชี้ไปที่เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก่อนนะครับ จากนั้นพยายามปรับไอ้ตัวเซตหยาบให้เข้าสู่ศูนย์ที่สุดนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ จากนั้นพอมันเข้าใกล้แล้วนะครับ ก็ค่อยมาเซตที่ปรับละเอียดอีกทีนึงนะครับ ให้มันเป็นศูนย์นะครับหรือใกล้ศูนย์ที่สุดนะครับ ในขณะที่ปรับนะครับไอ้ตัวหัววัดเนี่ยให้พยายามชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้นอย่าไปชี้ไปตามทิศเหนือหรือทิศใต้นะครับ ชี้ขึ้นหรือชี้ไปทางทิศตะวันออกหรือตะวันตกก็ได้นะครับ มันก็จะไม่ถูกรบกวนโดยสนามแม่เหล็กหรือแต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าพยายามเอาหัววัดไปใกล้ไอ้อะไรที่มันเป็นเหล็กนะครับเพราะอาจจะมีสนิมเหล็กซึ่งจะมีสภาพค้าง สภาพค้างสนามแม่เหล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายาม ชี้ไปยังจุดที่มันไม่น่าจะมีสนามแม่เหล็กนะครับ เราก็ทำการปรับค่าให้มันเป็นศูนย์นะครับใกล้ๆศูนย์ที่สุดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับเราก็ นำหัววัดไป จับไว้กับตัวจับนะครับตัวจับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้นักศึกษาทำการต่อวงจรนะครับโดยไล่สายไฟตรงนี้นะครับไล่วงจรนี้นะครับขั้วบวกของ power supply นะครับให้ต่อเข้ามายัง ขั้วบวกของแอมมิเตอร์โดยให้เสียบที่สิบแอมป์นะครับจากนั้นขั้วลบของแอมมิเตอร์นะครับก็ลากไปนะครับไปยังขดลวดนะครับขดลวด ก็ให้เสียบเข้าไปยังตำแหน่งเบอร์สองนะฮะแนะนำว่าเบอร์สองนะความจริงเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้นะครับแต่อาจารย์ขอแนะนำให้เบอร์สองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่าทำไม ให้เสียบเข้าเบอร์สองนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นทิศของกระแสไหลเข้าเบอร์สองนะครับมันก็จะไหลนะ จากนั้น กระแสที่ไหลออกก็จะออกจากเบอร์หนึ่งนะครับแล้วเราก็ต่อสายไฟเข้ากลับไปยังตัว power supply นะครับขั้วลบของ power supply อ่าจากนั้นนะครับพอต่อได้ดังนี้แล้วนะครับให้นักศึกษาใช้เข็มทิศนะครับเข็มทิศ เอามาวางลงไปยังตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างขดลวดนะครับ จากนั้นให้นักศึกษาสังเกตนะครับว่าเข็มทิศนะครับมันชี้ไปทางทิศใดนะครับ สมมุติอย่างเช่นตอนนี้นะครับเข็มทิศจะชี้ไปที่ ทิศเหนือนะครับสสีขาวนะครับเห็นไหมครับเข็มสีขาวจะชี้ไปทางทิศเหนือสีแดงจะชี้ไปทางทิศ ทิศใต้นะครับ แสดงให้เห็นว่าสนามแม่เหล็กโลกของเราตอนนี้นะครับมีเวกเตอร์ชี้ไปทางทิศเหนือนะครับชี้ไปทางเหนือนะครับก็คือจะชี้ไปตามทิศสีขาวนะครับลูกศรสีขาว ทีนี้เมื่อนักศึกษานำเข็มทิศมาวางอยู่ระหว่างขดลวด A กับขดลวด B แบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปดังนั้นแสดงว่าตอนนี้จะมีสนามแม่เหล็กแค่ตัวเดียวก็คือสนามแม่เหล็กโลกนะครับ ก็ให้นักศึกษาทำการเซตนะครับ ให้ สมมุติว่า B มันจะมีทิศพุ่งทางนี้นะครับ ทิศของ B พุ่งทางนี้ พยายามให้ทิศของ B เนี่ยตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็กโลก นั่นก็คือพยายามให้ทิศของ B หรือก็คือทิศของ Z ของระบบขดลวดของเรานะครับ ถ้าเป็นเอาไม้บรรทัดมาโชว์ก็ทิศของ B ก็อยู่ตรงนี้นะทิศของ B อยู่ตรงนี้ พยายามให้ ทิศของสนามแม่เหล็กหรือทิศของแกน Z เนี่ยตั้งฉากกับ ทิศของสนามแม่เหล็กโลก ก็คือตั้งฉากกับ ไอตัวเข็มทิศนะครับ ให้นักศึกษาพยายามปรับมุมนะครับ ปรับมุมเอียงนะครับ ปรับมุมเอียง ของขดลวดนะครับ ให้ตั้งฉากนะครับให้ตั้งฉาก ไอ้แกนของ Z ของสนามแม่เหล็กของขดลวดตั้งฉากกับเข็มทิศสมมติได้แล้วนะได้แล้ว ได้แล้ว ทีนี้เราก็มา test ขั้นต่อไปนะครับโดยการเปิด เปิดไฟของ power supply นะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยก็เปิดสวิตช์ด้านหลังของ power supply นะครับ จากนั้นก็เปิดตัว แอมมิเตอร์นะครับไปที่แอมนะครับ จากนั้นให้นักศึกษาทำการทดลองนะอันนี้เป็นการเช็คระบบเฉยๆนะฮะ เปิดค่ากระแสให้ไปที่สูงสุดนะครับ แต่ว่าโวลต์ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ทีนี้ก็ให้นักศึกษาทำการค่อยๆเพิ่มโวลต์แล้วก็ให้สังเกตที่ตัวเข็มทิศนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนทิศอย่างไรนะครับ อ่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราลองจ่ายกระแสไปสักประมาณสองแอมป์นะครับสองแอมป์ปรากฏว่า ทิศของสนามแม่เหล็กของจากขดลวดขดลวดตัวนี้นะครับขดลวด A นะครับ มันก็จะมีทิศ พุ่งไปทางทิศของ เข็มทิศสีขาวนี้นะครับ ชี้ไปทางนี้นะครับ ก็คือแกน Z นะครับ แกน Z ซึ่ง เราก็ต่อไปเราก็จะฟิกไว้เลยนะครับ ว่าทิศของสนามแม่เหล็กก็ควรมาทางทิศนี้นะครับทิศนี้ทั้งสองขดลวดเวลาทำการทดลองนะครับ ตัวนี้ได้แล้วก็ทีนี้เราก็ค่อยๆลดกระแสลงนะครับลดค่อยลดกระแสลงแล้วก็ทำการทดลองนะครับ อ่ะโอเคครับ ในการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับจะเป็นการวัดค่าสนามแม่เหล็กในแนวแกน Z นะครับ โดยที่เราจะทำการวัดค่าสนามตามแนวแกน Z เท่านั้นนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการจัดอุปกรณ์ดังรูปนะครับ เราจะจ่ายกระแสเข้าไปแค่ขดลวด A นะครับขดลวด A แล้วก็เราจะวางรางไม้บรรทัดนะครับ ให้อยู่ในแนวแกน Z นะครับ แล้วก็จัดหัววัดนะครับ จัดหัววัดนะครับ ให้เริ่มต้นที่จุดให้ปลายของหัววัดนะครับ อยู่ตรงกลางของขดลวด A นะครับ เราจะถือว่าที่ตำแหน่งไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ เป็นค่าตำแหน่งศูนย์นะครับตำแหน่งศูนย์ ทีนี้นะครับ ในการทดลองนะครับ เราก็จะต้องเลือกค่ากระแสขึ้นมาค่าหนึ่งนะครับ อ่ะสมมุติว่าเป็นเท่ากับ สองจุดห้า แอมป์นะครับ สองจุดห้า แอมป์ แล้วก็ไอตัวเซตศูนย์ตัวนี้ก็ก่อนที่จะเพิ่มกระแสนะครับ ให้เซตให้มันเป็นศูนย์ให้มากที่สุดอีกครั้งนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์ power supply นะครับ แล้วก็จ่ายค่า กระแสไฟฟ้านะครับ อย่าลืมนะครับว่าทิศของสนามแม่เหล็กจะต้องมีทิศเดิมนะครับ ก็คือตอนนี้เราดีไซน์ไว้ว่าให้ทิศของสนามแม่เหล็กนะเป็นทิศตามแนวแกน Z ก็คือพุ่งไปทางนี้นะครับ พุ่งไปทางนี้ ก็จะต้องเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ อ่า เซตกระแสไปที่ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับ ไม่ต้องรีบ ทีนี้พอกระแสเป็น สองจุดห้า แอมป์เรียบร้อยนะครับ ให้นักศึกษาก็ทำการวัดค่าสนามแม่เหล็กโดยเปลี่ยนกันตำแหน่งนะครับ อ่า อย่างเช่นตอนนี้เป็นที่ตำแหน่ง สามร้อย นะครับ สามร้อย มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ ตำแหน่งที่ศูนย์ ก็คือที่ตรงกลาง ขดลวดนะครับ จากนั้นให้นักศึกษาทำการ เลื่อนตำแหน่งนะครับ ไปทีละเซนนะครับ หนึ่งเซนติเมตรก็คือสิบมิลนะครับ ก็คือทีนี้ก็ขยับไปที่ สามร้อยสิบ นะครับ ขยับ ขยับเข้าไปนะครับ แล้วก็จดค่าสนามแม่เหล็กนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ค่าสนามแม่เหล็กเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง มิลลิเทสลานะครับ ก็จดไว้ แล้วนักศึกษาก็ทำการเลื่อนตำแหน่งเข้าไปอีกนะครับ ตำแหน่งทีนี้ตำแหน่ง ของ หัววัดก็คือจะเป็นตำแหน่งของสนามแม่เหล็กณตำแหน่งนั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเป็นตำแหน่งในไม้บรรทัดก็คือ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แสดงว่าตอนนี้เราเลื่อนมาจากตำแหน่งจุดศูนย์ศูนย์นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปทางนู้นนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่ง ลบ z เท่ากับลบยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้นักศึกษาก็ทำการเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปทีละสิบมิลนะครับ โดยพยายามเซตไม้บรรทัดให้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมตลอดนะครับ จากนั้นก็นักศึกษาก็วัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เราก็ ให้นักศึกษาขยับไปประมาณ อ่า ประมาณ สองร้อย มิลนะครับ ก็คือ ยี่สิบ เซนนะครับ ขยับเข้านะครับ ขยับเข้า ถ้ายังขยับได้อีกก็ขยับเข้าไปอีกนะครับ อ่า ระยะข้างในน่าจะประมาณสัก ขยับไปสัก สองร้อยหกสิบ มิลนะครับ สองร้อยหกสิบ มิล จากนั้นพอไปจนสุดแล้วนะครับ ก็กลับมานะครับ กลับมาที่ตำแหน่งศูนย์ศูนย์นะครับ ก็คือที่ตำแหน่ง สามร้อยนะครับ จากนั้นก็ถอยหลังมานะครับ ถอยหลังมา วัดค่าสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่ง สองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็จดบันทึกค่า ก็ขยับออกมาเรื่อยๆ โดยในขณะที่วัดนะครับ ทิศของหัววัดจะต้องชี้ไปที่ตำแหน่งทิศเดิมเสมอนะครับ ห้ามเปลี่ยนทิศเด็ดขาดนะครับ ถ้ามีการขยับนิดนึงก็ต้องเซตใหม่นะครับ เซตใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ในตอนต่อมานะครับ ตอนต่อมานะครับ ทีนี้เราจะเป็นการวัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับ ในแนวแกน Z เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ขยับตามแนวแกน Z แล้วนะครับ เราจะขยับตามแนวรัศมีแทนนะครับ รัศมีของขดลวดก็คือทางนี้นะครับ รัศมีของขดลวด เพราะงั้นเราก็จะต้องทำการ ขยับนะครับ ขยับ หัวหัววัดนะครับ ในแนวรัศมีแล้วก็วัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับ โดยจุดเริ่มต้นนะครับให้นักศึกษาชี้หัววัดไปที่ตรงกลางของขดลวดนะครับ แล้วก็อ่านค่าไม้บรรทัดได้เท่าไหร่ก็ให้ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะขยับมาทางขวานะครับ ก็ขยับมาทีละ สิบ มิลเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลนะครับ ก็ให้เป็นตำแหน่งที่ศูนย์ นักศึกษาขยับมาอีก สิบ มิลก็จะเป็นตำแหน่งที่ แปดร้อยหกสิบ มิลนะครับ ก็เราก็จะถือว่ามันขยับไปทาง ขวาเนี่ยเป็นบวก สิบ มิลอะไรอย่างนี้นะครับ นักศึกษาก็จดบันทึกค่านะครับ อย่างเช่นตอนนี้ได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า มิลลิเทสลานะครับ ค่ากระแสให้ใช้ค่าเดิมตลอดนะครับ ทั้งตอนวัดสนามแม่เหล็ก บี แซด ในแนวแกน Z กับในแนวรัศมีนะครับ แนวรัศมี ทีนี้พอนักศึกษาทำการวัดค่าสนามแม่เหล็กของขดลวด A เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งแนวแกน Z และก็แนวรัศมี ก็ให้นักศึกษาทำการจ่ายกระแสเข้าไปยังขดลวด B นะครับ แล้วก็ทำการวัดค่าสนามแม่เหล็ก ในแนวแกน Z และก็แนว รัศมีเหมือนเดิมนะครับ โดยที่หัว วัดก็ยังชี้ไปทางตามแนวทิศของแกน Z เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับ ในการทดลองตอนที่สองนะครับ จะเป็นการวัดค่าสนามแม่เหล็กในแนวแกน Z นะครับ ก็คือสนามแม่เหล็กในทิศ บี แซด นะ ก็คือเป็นสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวด Helmholtz นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ขดลวดทั้ง A และ B เอามาต่ออนุกรมกันนะครับ โดยวิธีการต่อก็ ง่ายๆนะครับขั้วบวกของ power supply ต่อเข้ากับขั้วบวกของแอมมิเตอร์ที่ สิบ แอมป์นะครับ ขั้วลบของแอมมิเตอร์ก็จะต่อเข้าไปยังหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองของขดลวด A ออกกระแสไฟฟ้าก็จะออกไหลออกมาจากเบอร์หนึ่งของขดลวด A นะครับ จากนั้นเราก็ต่อสายไฟไปยังเบอร์หนึ่งของขดลวด B แล้วก็ให้ออก กระแสไฟออกจากเบอร์สองของขดลวด B แล้วก็กลับเข้าไปยัง power supply ที่ขั้วลบนะครับ ก็เป็นอันครบวงจร เราสามารถ test ได้นะครับว่า ตัว วงจรของเรานี่ต่อถูกไหมถ้าเราต่อถูกนะครับสนามแม่เหล็กมันก็จะ เสริมกันนะครับเพราะฉะนั้นทิศของสนามแม่เหล็กที่อยู่ข้างในขดลวดตรงนี้จะต้องมีทิศไปทางเดียวกันนะครับแต่ถ้ามัน สวนทางกันนะครับก็จะเกิดการหักล้างกันนะครับของสนามแม่เหล็ก อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเข็มทิศตอนนี้ที่กำลังชี้ไปทาง ทิศเหนือนะครับทิศเหนืออยู่อย่างนี้นะครับจะมีการเบนเข็มไหมนะครับ ถ้ามันไม่เบนเข็มแสดงว่าตรงกลางนี่มันมี สนามโดนหักล้างกันอยู่นะครับ ก็คือหักล้างกันแต่ไม่อาจจะไม่เป็นศูนย์หรอกนะ อ่าอย่างเช่นตอนนี้อาจารย์จ่ายกระแสไปราวๆหนึ่งแอมป์นะครับ ตอนนี้สนามแม่เหล็กข้างในขดลวดนะครับก็มีทิศชี้ไปทางทิศของแกน Z ของขดลวดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ สม่ำเสมอมากเลย อ่าทีนี้นะครับ เราก็จะทำการวัดค่าสนามแม่เหล็กตามแนวแกน Z นะครับโดยเอาไม้บรรทัดมาวางให้อยู่ในแนวแกน Z จากนั้นก็เลื่อนตำแหน่งนะครับโดยตำแหน่งเริ่มต้นนะครับให้อยู่ที่ตรงกลาง ตรงกลางของขดลวด Helmholtz เลยนะครับตรงกลางมองจากทางด้านข้างนะครับให้มันอยู่ตรงกลางเลย เราก็จะถือว่าเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะครับ นักศึกษาก็จะทำการวัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับ ในแนวแกน Z นะครับทั้งขา ขาเข้าไปนะครับขาเข้าไปได้ตำแหน่งเท่าไหร่ก็จดค่าจดค่าครับ แล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งศูนย์เหมือนเดิมแล้วก็ถอยหลังนะครับได้เท่าไหร่ตำแหน่งเท่าไหร่ก็จดค่านะครับ เมื่อนักศึกษา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ค่ากระแสเท่านี้นะครับนักศึกษาก็เปลี่ยนค่ากระแสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเอาทั้งหมดห้าค่ากระแสนะครับแต่ว่าค่ากระแสห้ามเกิน สามจุดห้า แอมป์นะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะพังนะครับ ทีนี้คำถามท้ายบทนะครับก็จะถามว่า ในกรณีที่เราจ่ายสร้างสนามแม่เหล็กนะครับสวนทางกันระหว่างขดลวด A กับขดลวด B เนี่ยสนามแม่เหล็กภายในจะเป็นยังไง นะครับนักศึกษาก็อาจจะต้องทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ คำถามนี้นะครับด้วยวิธีการ ต่อวงจรนะครับ โอเคครับ วิธีการเก็บอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกเลยนะครับให้นักศึกษาทำการค่อยๆลดค่ากระแสลงนะครับ ลดค่ากระแสลง ช้าๆนะครับ เมื่อลดลงจะเป็นศูนย์แล้วนะครับให้ปิดสวิตช์ด้านหลังของ power supply นะครับ แล้วก็ปิด ไอตัว Tesla meter นะครับ ปิดแอมมิเตอร์ด้วยนะครับหมุนมาที่ off นะครับไม่งั้นถ่านมันจะหมดเร็วนะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ก็ เก็บหัววัดนะครับ ถอดมันออกนะครับแล้วก็วางลงไปนะครับ หัววัดแพงนะครับหัววัดแพง แล้วก็เข็มทิศก็วาง แล้วก็สายไฟก็ถอดนะครับถอดถอดเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวคนมาทำการทดลองครั้งต่อไปเดี๋ยวให้ต่อเองนะครับจะได้เป็นนะครับ ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะถอดได้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสวัสดีครับ